สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านมาชมกับ New Balance Fresh Foam X หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ สีใหม่กันนะครับผมสำหรับสีนี้บอกได้เลยว่าถูกใจสายไลฟ์สไตล์นะครับ เพราะว่าเป็นสีที่สามารถนำมาสวมใส่ในชีวิตประจำวัน แล้วก็แนว sport style ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับผม เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า ว้าว สีสวยงามนะครับ และนี่ก็คือ New Balance Fresh Foam หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ สีใหม่ครับผม เป็นไงครับ สวยงามกันไหมครับผม นี่ สำหรับคู่สีนี้นะครับ ก็เป็นคู่สีใหม่นะครับผมสำหรับ Fresh Foam X หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ โดยที่คู่สีนี้นะครับ มีจุดเด่นอยู่ที่โลโก้ตัว N แบบนี้นะครับ ที่สามารถ reflect สะท้อนแสงเมื่อแสงมาตกกระทบได้นะครับ นี่เราจะเห็นเลยนะครับ ถ้ามีแสงส่องตรงๆเนี่ย อาจจะดูเป็นสีม่วงบ้าง สีเงินเงินแววๆบ้างนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ไม่เพียงเฉพาะโลโก้ตัว N ตรงนี้นะครับ ก็จะมีชื่อ Fresh Foam X มีการเล่นแสงสีนะครับผม อีกทั้งโลโก้ตัว N ขนาดเล็กที่ด้านในตรงนี้ด้วยนะครับผมสำหรับ Upper ของ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ นะครับผมก็มาพร้อมกับหน้าผ้าตะข่ายนะ แล้วก็มาในสีเขียวเข้ม สีเขียว olive นะครับ ถ้าในภาษาไทยก็จะเรียกว่าสีเขียวขี้ม้านั่นเองนะครับผม หรือว่าเรียกเป็นสีเขียวมะกอกก็ได้นะ จะได้ดูดีขึ้นมาหน่อยเนาะ ตัวโฟมพื้นชั้นกลาง Fresh Foam เองก็มาในโทนสีเขียว olive เช่นกันนะครับ ส่วนพื้นชั้นนอกเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ที่เป็นคู่สีแนวแบบ earth tone ที่เข้ากันได้ดีนะครับ กับทั้ง upper แล้วก็พื้นชั้นกลางแบบนี้นะครับผมสำหรับรองเท้าวิ่ง New Balance Fresh Foam X หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ คู่นี้นะครับ เป็นรองเท้าวิ่งประเภท Daily Trainer นะครับ มาพร้อมกับพื้นชั้นกลางนะครับ โฟม Fresh Foam X นะครับผมที่มีความหนานะครับ เน้นการ support สามารถใส่ได้ในทุกๆวันนะครับ เหมาะกับการวิ่งชิลๆเพลินๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมาะกับมือใหม่นะครับ หรือว่านักวิ่งที่มองหารองเท้าวิ่งที่มีพื้นนุ่มนะครับ รองรับแรงกระแทกได้ดี Fresh Foam X หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ คู่นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการตอบโจทย์ที่ดีนะครับ แล้วก็คู่สีใหม่แบบนี้นะครับผมสามารถนำไปใส่วิ่ง แล้วก็นำมาใส่ในชีวิตประจำวันได้ดีนะครับ เพราะว่าคู่สีเรียบๆแนวแบบนี้นะครับผมก็สามารถ match กับการแต่งตัวได้ไม่ยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวโทนสีดำโทนสีเข้มหรือว่าโทนสีสว่างเนี่ยก็สามารถ match กับรองเท้าคู่นี้ได้นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคู่สีนี้นะครับ ตอนนี้ก็วางจำหน่ายแล้วนะครับผมที่ร้าน Foot Locker นะครับ ออนไลน์นะครับ Website footlocker dot co dot th นะครับผมในราคา หกพัน บาทนะครับ เป็นคู่สีที่สวยงามมากๆนะครับ นี่เป็นไงโลโก้ตัว N อ่าสะท้อนแสง reflect แสงสวยงามนะครับผมลองไปดูกันนะครับกับสีสวยๆแบบนี้นะครับผมจะวางจำหน่าย Exclusive เฉพาะที่ Foot Locker เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับหากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่สวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรอยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับก็มาแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์กันได้ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอแกะกล่อง New Balance Fresh Foam X หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ สีใหม่คลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้หากใครที่เข้ามารับชมแล้วถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Sneaker Today นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง Sneaker Today ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ